สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกทุกท่านเลยนะครับแล้วก็พี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า นะครับเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับแนวทางหวยฮานอยนะครับก็กลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับพี่ๆก็มีนอยเฉพาะกิจนะครับนอยรอบพิเศษนอยรอบปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับ ก็หยุดหลายวันนะครับวันนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆก็แล้วกันนะครับก่อนไปรับชมนะครับก็ฝากคำเตือนพี่ๆไว้เช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขค่อยตามนะครับแล้วก็พี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่านะครับที่กำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคนะครับก็อย่าลืมเข้าไปที่ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับก็จะเจอบ้านขุมทองนาคานะครับสำหรับบ้านเสี่ยงโชคนะครับก็มีพี่ๆหลายท่านเลยที่เข้าไปแล้วมีโชคปังๆกันนะครับพี่ๆช่วงนี้นะครับก็มีเกมให้เล่นสนุกด้วยนะครับก็เข้าไปสอบถามน้องแอดมินก่อนได้นะครับน้องแอดมินใจดีนะครับสำหรับบ้านขุมทองนาคานะครับผม ก็อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับก็คือ พักเบรกพอดีนะครับพี่ๆ สำหรับนะครับ แนวทางนะครับสูตรเม็ดเดียวนะครับผมวันนี้ที่ผมจะให้ไปนะครับตัววิ่ง ตัววิ่งนะครับผมให้ไปที่เลขเจ็ดนะครับผม สายรูดนะครับผมให้ไปที่เลขหนึ่ง นะครับเน้น ในรอบปกตินะครับ ลอง วี ไอ พี นะครับผม วันนี้ปากกาอาจจะไม่ชัดนะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยวตอนเย็นเลิกงานไปเดี๋ยวจะซื้อปากกาใหม่นะครับพี่ๆต้องขอโทษด้วยนะครับ สายรูดนะครับก็จะมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้านะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนนะครับในตัวเน้น ที่ผมจะให้ไปนะครับตัวเน้น ย้ำนะครับพี่ๆมัดรวมสี่นอยนะครับมีนอยรอบเฉพาะกิจรอบพิเศษรอบปกติแล้วก็ วี ไอ พี แต่ว่าในสูตรนี้ผมจะเน้นให้ในรอบปกติแล้วก็ลอง วี ไอ พี นะครับถ้าพี่ๆชื่นชอบตามผมก็ตามนี้เลยนะครับหรือว่าใครจะเอาไปเป็นแนวทางในรอบเฉพาะกิจ ในรอบพิเศษก็ได้นะครับผม ตัวเจาะนะครับผมให้ไปที่หนึ่งสามนะครับ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า แล้วก็หนึ่งสองนะครับผมห้าคู่เนาะตัวเจาะที่ผมให้ไปนะครับ สามตัวนะครับหลักร้อยหลักร้อย ผมให้ไปที่เลขแปดนะครับผม แปดหนึ่งสามนะครับ แปดหนึ่งเจ็ด นะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับวิ่งลูดนะครับผมในวันนี้ขอให้เฮงๆปังๆนะครับ ก่อนออกไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ารับชมโฆษณาเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับแล้วก็ขออนุโมทนาบุญนะครับกับพี่ๆสมาชิกนะครับไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มหรือว่าในช่องทาง YouTube นะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญที่ร่วมทำบุญในครั้งนี้ด้วยนะครับผมเนาะสำหรับข้อมูลท่านใดที่สนใจร่วมทำบุญนะครับทักแชทเข้ามาสอบถามแอดได้นะครับ ศูนย์ แปด สอง สอง ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ นะครับก็คือเย็นนี้นะครับผมจะรวบรวมยอดนะครับแล้วก็โอนไปให้ทาง ทางหลวงพี่นะครับหลวงพี่ที่บ้านนะครับผมเนาะก็คือบ้านแอดเองนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณกำลังใจนะครับจากพี่ๆหลายท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่น้องผักกาดนะครับคุณแม่นงลักษณ์นะครับหรือว่าน้ากัญญาพี่ติ๋วนะครับแล้วก็ พี่ๆหลายท่านเลยที่ผมไม่ได้เอ่ยนามนะครับที่ที่เป็น เอฟ ซี ที่ติดตามมานานแล้วนะครับมาขอบคุณมากๆเลยขอบคุณจากใจนะครับเนาะ ก็วันนี้ขอให้เฮงๆปังๆนะครับผมกราบสวัสดีครับ